สาธิตนะครับใช้เครื่องพิมพ์ Sunmi Cloud Printer เป็นเครื่องพิมพ์ครัวนะครับ กรณีนี้ผมจะใช้เครื่องหลักเนี่ยเป็นตัว Sunmi V2 นะครับก็คือเอาตัวนี้พิมพ์ใบเสร็จรับเงินแล้วถ้ามีอะไรที่พิมพ์ครัวก็ให้ไปพิมพ์ที่เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้แล้วก็วางอยู่ในห้องครัวนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยจริงๆรุ่นนี้มันได้ทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู2แบบเลยกรณีแรกเป็น Bluetooth ก่อนนะครับ Bluetooth ก็ ที่เครื่องนี้ เราก็ เข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับโดยเข้าเมนูการตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกการเชื่อมต่อบลูทูธครับ แล้วก็สแกนหามันจะสแกนหาบลูทูธของมันนะครับชื่อบลูทูธของเครื่องพิมพ์เนี่ยมันจะชื่อว่า Cloud Print นะครับขึ้นต้นด้วย Cloud Print แล้วตามด้วยเลข4ตัว ในที่นี้ก็เป็น Cloud Print 0505 ครับ ก็จิ้มทีหนึ่งเพื่อเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อได้ปุ๊บมันจะวิ่งมาข้างบนนะครับเป็นอุปกรณ์ที่จับคู่แล้ว เสร็จแล้วก็ เข้าแอป Roywords POS เลยครับเข้าเมนูการตั้งค่าครับ ไปที่เครื่องพิมพ์ครับ กดบวกเพิ่มเครื่องพิมพ์ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อเครื่องพิมพ์นะครับผมก็ตั้งว่าครัวกัน รุ่นของเครื่องพิมพ์ให้เลือกเป็นรุ่นอื่นๆครับ การเชื่อมต่อให้เลือกเป็นบลูทูธครับ แล้วค้นหาเลยค้นหาบลูทูธก็เลือกบลูทูธตัวโปรแกรมนะ Cloud Print 0505 การหน้ากว้างให้เลือกเป็น58 มม.ครับ นี่แล้วก็ตรงให้เลือกเนี่ยมันจะมีใบเสร็จรับเงินกับเครื่องรายการสั่งพิมพ์ให้เราเลือกรายการสั่งพิมพ์ครับด้านล่าง นี่มันก็จะมีพวก หมวดหมู่ที่เราตั้งค่าไว้ในแอปนะครับที่ว่าอันไหนจะเป็นเครื่องพิมพ์ ที่จะให้พิมพ์ครัวนั่นเองลองทดลองพิมพ์หน่อย ชื่อประมาณนะครับโอเค กดบันทึกครับ เดี๋ยวลองใช้งานจริงเลยก็โดยเข้าไปที่หน้าขายของเรานะครับผมตั้งไว้ถ้าสั่งกาแฟเนี่ยจะต้องมีการพิมพ์ครัวด้วยนะครับก็สั่งกาแฟไป3แก้ว กดบันทึกครับ พักโต๊ะนะครับนั่งโต๊ะที่2ปึ๊บนะครับลองดู
จะติดเรื่องฟอนต์ปะวะ
ชูประมาณแบบนี้นะครับมันก็จะพิมพ์ครัวมา หน้าตารายการพิมพ์ครัวคือแบบนี้นะ มันก็จะบอกเป็นเลข เป็นชื่อโต๊ะ2ตามที่ผมพักไว้นะครับแล้วก็ เป็นรายการอาหารที่พิมพ์ออกมานะครับอันนี้เดี๋ยวตั้งค่าอันนี้มาพิมพ์ไม่สุดนะเดี๋ยวแก้ไขนิดนึง เข้าไปที่ การตั้งค่าใหม่ เครื่องพิมพ์ครัวเลือกการตั้งค่าขั้นสูงครับเนื่องจากมันฟีดมาไม่สุดนะมาไม่สุดนะ ในเลือกแก้ได้แล้วโดยบรรทัดที่เขียนว่าคำสั่งตัดกระดาษเนี่ยให้เติม 0A เข้าไปหน่อย 0A ก็เหมือนขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ สัก2รอบนะครับ พิมพ์ไป 0A 2 ครั้ง
มี
ลงชื่อ
นะครับ เนี่ยเติม 0A แบบนี้นะครับ2รอบ <coughs> ลองทดลองพิมพ์หน่อย ชุบนะครับเนี่ยเห็นว่าบรรทัดสุดท้ายมันจะ พ้นออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ไม่ได้ดูมันฟีดมันพิมพ์มาไม่สุดนะครับเดี๋ยวลองไปพิมพ์ครัวใหม่นะครับ กดบันทึกแล้วก็ไปสั่งกาแฟกันใหม่
สองนิ้ว
3แก้วเหมือนเดิมตึกตึกตึกกดบันทึกก่อน กดบันทึกโต๊ะ3
80
ชึบนี่เห็นไหมฟีดออกมาสวยแล้ว นะครับ
แต่ชื่อผมไม่แน่ใจ
อันนี้ฉีกกระดาษไม่ เราอยู่ที่ฝีมือคนฉีกนะครับอันนี้ถ้าเรารีบฉีกไปแบบนี้
ลอง
โอเคอันนี้เป็นแบบบลูทูธง่ายๆนะครับอันนี้เป็นแบบพักโต๊ะถ้าผมไม่พักโต๊ะจะเป็นยังไงนะครับก็กดชำระเงินไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ออกมาแบบนี้ใบเสร็จเอาเครื่องนี้พิมพ์ครัวก็ออกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใบเสร็จรับเงิน
ผมไม่แน่ใจว่า
อันนี้เครื่องพิมพ์ครัวนะครับที่ในห้องครัวเขาจะได้รับไป
ไปหรือเปล่านะ
โอเคแบบนี้เป็นกรณีใช้บลูทูธนะครับ <coughs> แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ เครื่องแบบนี้นะครับอาจจะใช้เป็นเครื่องพิมพ์แยกเป็นแลนเป็นอะไรเงี้ยเครื่องนี้ก็เอาไปต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับเครื่องนี้ผมต่อ Wi-Fi ไว้แล้วนะฮะ นี่ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับ การตั้งค่าเครื่องพิมพ์เนี่ย ครัวเนี่ยจากบลูทูธเนี่ย ผมเลือกเป็นการเชื่อมต่อ Ethernet นะฮะ ชึบตรงนี้เป็น Ethernet แล้วก็ใส่ IP address ไปนะครับ192อันนี้ผมรู้แล้วนะว่าเลขอะไร วิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย มีให้ดูนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ ผมใส่ IP ครับตอนนี้เครื่องพิมพ์ของผม IP 192.168.1.143 นะครับ ลองกด ทดลองพิมพ์หน่อย นี่เห็นไหมอันนี้เป็นพิมพ์ผ่าน Wi-Fi นะ มันมาลองใช้งานจริงนะครับ เข้าไปหน้าขาย ออเดอร์ตึกตึกตึกกด ชำระเงินไปเลยกันปุ๊บ นี่ อันนี้ผ่าน Wi-Fi นะครับ ถ้าที่ร้านเรา Wi-Fi แรง Wi-Fi เสถียรเนี่ยเราก็เลือกเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้เพราะว่าจะได้ลุมพิมพ์ได้ นี่อันนี้ก็ใบเสร็จเหมือนเดิม ถ้าเราใช้เป็น Wi-Fi เนี่ยเราจะเอาเป็นพวก iPad iOS มาใช้ได้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ วิธีการตั้งให้มันเป็นเครื่องตัวอย่างให้มันเป็นเครื่องพิมพ์ครัวนะครับ ขอบคุณครับ